ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการ พูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวิศวกรรมไฟฟ้าเชิงแสงเพื่อการบำบัดนะทางทีมแพทย์เนี่ยมีการต้องการการใช้งานบางอย่างของ วิศวกรรมไฟฟ้าเชิงแสงนะครับทางทีมนักวิจัยทางวิศวะก็สามารถทำให้ได้นะครับ ผมอาจารย์ธวัชชัย เตชัสอนันต์จากภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับนะครับหัวข้อในการนำเสนอนะครับก็เริ่มจากบทนำก่อนนะเราก็มารู้จัก หลอด แอล อี ดี นะครับที่มีการใช้งานอย่างแพร่หลายถัดมาก็จะเป็นการควบคุมไฟฟ้าแสงสว่างแล้วก็การประยุกต์ใช้งานในเรื่องเกี่ยวกับการบำบัดทางแสงนะครับ แต่ ตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็เราก็ทราบแล้วว่าแสงเนี่ยมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์เรานะครับการได้รับแสงอาทิตย์ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีความสำคัญนะครับนั้นถ้าเราสังเกตว่าวันใดเนี่ยท้องฟ้าแจ่มใสแสงแดดดีนะครับเราก็จะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างดีได้นะครับส่วนวันไหนเนี่ยท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับขมุกขมัวนะครับไม่ค่อยมีแดดนะครับวันนั้นก็มีแนวโน้มที่จะอารมณ์ไม่ค่อยดีได้นะครับอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะสัมพันธ์เกี่ยวกับฮอร์โมนต่างๆในร่างกายนะครับเมื่อตามนุษย์ได้รับแสงเข้ามานะครับทางสมองก็จะสั่งการให้อวัยวะต่างๆเนี่ยหลั่งฮอร์โมนประเภทต่างๆออกมานะครับฉะนั้นการบำบัดทางแสงเนี่ยก็สามารถนำมาใช้งานนะครับเกี่ยวกับกรณีที่มีปัญหาเช่นการนอนหลับที่ผิดปกตินะครับ ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับการนอนหลับผิดปกติเนี่ยเดี๋ยวจะมีทางทีม หมอมาอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับอันนี้หลอด แอล อี ดี เป็นไงบ้าง แอล อี ดี ย่อมาจาก Light Emitting Diode นะครับก็จะเป็นสารกึ่งตัวนำสองชนิดนะครับเมื่อเราจ่ายแรงดันกระแสตรงให้กับสารกึ่งตัวนำสองชนิดนี้แล้วเนี่ย ก็จะเกิดแสงเปล่งเปล่งแสงขึ้นมาได้นะครับดังนั้นความสำคัญของมันนะครับก็มีมากนะครับจนกระทั่งได้ Nobel Prize นะครับในสาขาฟิสิกส์ปี สองพันสิบสี่ นะครับโดยท่านที่ค้นพบ Blue แอล อี ดี นะครับเป็นแสงสีฟ้านะครับ ถึงแม้ว่า แอล อี ดี แสงสีแดงจะเกิดขึ้นมาก่อนแต่ว่า Blue แอล อี ดี เนี่ยให้พลังงานได้เยอะกว่านะครับก็เลยมีความสำคัญมากกว่าครับแล้วก็สามารถนำมาทำเป็นแสงสีขาวได้ด้วยนะครับจากแสงสีฟ้านะครับถัดมาก็เป็นความยืดหยุ่นในการใช้งานในรูปแบบต่างๆเนี่ยนะครับทำให้ หลอดไฟ แอล อี ดี เนี่ยมีงานใช้มีการใช้งานที่แพร่หลายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานตกแต่งต่างๆทางสถาปนิกนะครับการใช้งานในอาคารนะครับถึงแม้กระทั่งในปัจจุบันเนี่ยไฟถนนเนี่ยก็มีการใช้งานที่เป็นหลอด แอล อี ดี เพิ่มมากขึ้นละนะครับ หลอดไส้ที่เป็นหลอดสมัยเริ่มแรกเลยเนี่ยก็ไม่มีใช้แล้วนะครับ หลอดฟลูออเรสเซนต์หรือหลอดอื่นๆที่มีปลอดเกี่ยวเกี่ยวเนื่องเนี่ยเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยทางยุโรปเขาก็แบนไปแล้วไม่มีการใช้งานนะครับ ในอนาคตก็จะไม่มีหลอดประเภทนี้ก็เหลือเฉพาะ แอล อี ดี เท่านั้นนะครับ สีของแสงที่เปล่งออกมานี่ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของสารกึ่งตัวนำว่าจะใช้สารกึ่งตัวนำประเภทไหน จะให้แสงสีแดงนะครับ สีฟ้าหรือสีเขียวออกมานะครับ หรือสีอื่นๆนะก็สามารถทำได้นะครับหลอด แอล อี ดี เนี่ยสามารถปรับความสว่างนะครับที่มีหน่วยเป็นลักซ์นี้ได้นะครับ แล้วก็อุณหภูมิของสีนะเป็น color temperature ที่มีหน่วยเป็นเคลวินนะครับ ตามแสงในรอบวันนะ circadian lighting นะครับ ซึ่ง circadian lighting ก็จะเกี่ยวเนื่องกับ circadian rhythm นะซึ่งทางทีมคุณหมอก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะครับ ค่าอ้างอิงนะครับความสว่างแสงอาทิตย์ตอนกลางวันนะก็ประมาณแสนลักซ์นะครับก็จะได้ทราบว่า ระดับแสงเป็นอย่างไรบ้างนะครับในพื้นที่ใช้งานในห้องทำงานของเรานะก็ สองร้อยถึงสามร้อย ลักซ์นะครับขึ้นอยู่กับการใช้งาน ครับผม ตัวอย่างแสงในรอบวันนะครับ อันนี้ผมก็ถ่ายที่ห้องทำงานผมนะครับหันหน้าไปทาง sport club ก็รูปแรกก็ตอนกลางวันนะครับรูปที่สองก็บ่ายลงมาหน่อยรูปที่สามก็ตอนกลางคืนเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าสีของแสงในรอบวันเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับตามเวลานะครับแล้วตามการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์นะครับนั้นเดี๋ยว อิทธิพลอันนี้ก็จะมีผลด้วยนะครับแสงสีขาวนะครับโดยทั่วไปก็แบ่งเป็นสามประเภทนะครับ warm white นะครับ ก็จะเป็นสีโทนเหลืองถึงส้มเป็นสีโทนอุ่นนะครับ อุณหภูมิสีของแสงก็ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน เคลวินนะครับถ้าอุณหภูมิสีของแสงเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น cool white นะครับก็จะมีออกสีฟ้าขาวนะสีโทนเย็นๆนะครับความแตกต่างของสองอันแรกเนี่ยก็จะมีผลต่อร่างกายเช่นกันครับ สีโทนอุ่นก็จะผ่อนคลายสบายๆนะครับ ส่วนสีโทนเย็นอันนี้ก็ทำให้ตื่นตัวนะครับจากทำงานนะครับมีความตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับ warm white อันแรกนะครับส่วนอันท้ายสุดเป็น daylight นะครับก็ อุณหภูมิสีของแสงก็สูงกว่าก็ประมาณ หกพัน เคลวินนะครับ ก็จะออกแสงสีขาวมันแสงอาทิตย์ตอนกลางวันนะครับในรูปก่อนหน้านี้ตัวอย่างหลอด แอล อี ดี นะครับก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี ที่ที่ในห้องแลบมีนะครับก็จะเป็นเม็ด แอล อี ดี อยู่นะครับข้างในก็มีสารกึ่งตัวนำมีเลนส์ประกอบนะครับหลักๆแล้วก็พอจ่ายไฟ ไฟกระแสตรงแรงดันกระแสตรงเข้าไปก็เปล่งแสงออกมาได้นะครับ กรณีที่เอามาทำเป็นโคมใหญ่ๆนะครับก็มีการวางเรียงเม็ด แอล อี ดี นะครับที่หลากหลายนะหลากหลายเม็ด แอล อี ดี แต่ละประเภทแสงสีไหนไว้ที่ไหนนะครับโดยทั่วไปก็จะทำเป็น สีแดงนะสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีขาวนะครับ red green blue white นะครับการปรับความสว่างและสีของแสงเนี่ยก็สามารถทำแบบง่ายๆนะครับเราปรับค่าแรงดันที่จ่ายให้กับ แอล อี ดี เนี่ยแหละนะครับศูนย์ถึงสิบโวลต์นะครับก็จะเป็นวิธีที่ ปรับแรงดันนะครับความสว่างที่ได้ออกมาก็แตกต่างกันดังนั้นสีของแสงก็ขึ้นอยู่กับประเภทของสารกึ่งตัวนำของ แอล อี ดี ที่ใช้นะครับถ้าจะให้ทันสมัยหรือว่า ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะก็จะเป็นการใช้ตัวควบคุมนะเป็น Digital Multiplex หรือว่า ดี เอ็ม เอ็กซ์ Controller นะเวลาใช้งานจริงๆเราก็ไม่ได้ใช้แค่แสงอยู่แค่แบบเดียวนะครับสีเดียวเราใช้หลายๆสีหลายๆแบบนะครับ ก็ ดี เอ็ม เอ็กซ์ Controller ก็สามารถควบคุมได้หลายๆชุดในเวลาเดียวกันนะครับอย่างนี้ก็เป็น ห้าร้อยสิบสอง ชุดในสายเคเบิลสายเดียว ตัวอย่างการใช้งานก็จะเป็นพวกแสงไฟควบคุมเวทีนะครับการแสดงอะไรต่างๆนะครับก็จะ สามารถควบคุมได้อย่างง่ายดายครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้ driver ตัวปรับแรงดันนะครับศูนย์สิบโวลต์ในการควบคุมนะครับแสงสีต่างๆโดยที่ แสงอันแรกก็จะเป็นแสงสีแดงนะครับเม็ด แอล อี ดี ที่เป็นแสงสีแดงให้แสงสีเขียว แสงสีฟ้า สามสีนี้ก็เป็นแม่สีผสมแสงสีขาวหรือสีใดๆได้ทั้งหมดนะครับส่วนอันสุดท้ายก็เป็นแสงสีขาวที่เกิดขึ้นนะโดยไปแสงสีขาวนี่ก็จะมาจาก Blue แอล อี ดี หรือว่าใช้ฟอสฟอรัสที่เป็นสีเหลืองผสมกันออกมาเป็นแสงสีขาวนะครับหรือจะใช้สามสามแม่สีผสมกันก็ได้นะครับ การควบคุมใช้ ดี เอ็ม เอ็กซ์ Controller นะก็มีรูปตัวอย่างให้ดูนะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เจ้าแผงเมื่อกี้นะครับก็ สามสีนี้ก็โผล่ขึ้นมาตัวเทียบสี่สีนะครับ red green blue white ขึ้นมานะครับแล้วก็มีโปรแกรมในการควบคุมนะ Lighting Control Software นะครับในการควบคุมเจ้า Electronics ดี เอ็ม เอ็กซ์ Controller ตัวนี้แสงที่ได้ออกมาก็สามารถผสมสี ได้หลากหลายรูปแบบนะครับนั้นการใช้งานก็จะเลยมีมากขึ้นนะครับทางวิศวะก็มีความพร้อมแล้วทางทีมคุณหมอต้องการแบบไหนบ้างก็สามารถจัดให้ได้นะสร้างขึ้นมาให้ได้ไม่ยากนะครับอันนี้การประยุกต์ใช้ในการบำบัดทางแสงเนี่ย มีอย่างไรบ้างก็จะมีกลุ่มคนที่ไม่ได้รับแสงอาทิตย์ในแต่ละวันมากนักก็เช่นคนทำงานกะกลางคืนนะครับกลางวันก็พักผ่อนนะกลางคืนก็ไปทำงานไม่เจอแสงอาทิตย์เลยผู้สูงอายุที่มีความลำบากในการออกมาข้างนอกนะครับก็เปิดไฟในอาคารอยู่เป็นประจำ ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ก็ไม่ได้รับแสงอาทิตย์มากนักนะครับป่วยติดเตียงที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขามีงานวิจัยแม้กระทั่งว่า ผู้ป่วยที่อยู่ห้องที่เจอพระอาทิตย์เยอะๆนะก็กลับบ้านได้เร็วกว่านะครับผู้ป่วยที่ มีเตียงที่อยู่ห่างไกลจากหน้าต่างนะครับนั้นกลุ่มนี้ก็จะเป็น ผู้ที่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นเราก็ใช้แสงเนี่ยมาบำบัดอาการต่างๆพวกนี้นะครับเช่นพวกนอนนอนหลับผิดปกตินะครับนอนหลับผิดปกติเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวทางทีมหมอมีอธิบายเพิ่มเติมนะโรคซึมเศร้านะครับแล้วก็การช่วยเหลือฟื้นตัวจากการผ่าตัดเป็นตัวอย่างให้ให้รับทราบการใช้งานของมันนะครับอย่างประเทศเราเนี่ยประเทศไทยก็จะมีแสงธรรมชาติอยู่เยอะนะครับนั้นอาการพวกนี้ก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนักนะครับโรคซึมเศร้าอย่างเงี้ยที่ต่างประเทศอย่างพวกยุโรปตอนเหนือเนี่ยก็แสง แสงอาทิตย์ก็จะน้อยหน่อยนะครับโดยเฉพาะฤดูหนาวนะครับก็เลยมีโรคซึมเศร้าพวกนี้เยอะนะก็จะหดหู่เพราะว่าเหมือนวันที่เราฝนตกเมฆขมุกขมัวเนี่ยมีอากาศแสงอาทิตย์น้อยนะครับเราก็จะรู้สึกอย่างนั้นแต่ที่ต่างประเทศพวกยุโรปตัวเหนือๆพวกนี้เขาก็เป็นเวลานานนะครับก็มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายขึ้นนะครับก็มีการบำบัดทางแสงนี่ก็มี หลากหลาย โรคต่างๆนะครับที่จะมาใช้ใช้งานได้นะครับพวกไบโพล่าก็มีงานวิจัยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างชุด อุปกรณ์ที่เคยทำกันอยู่นะครับ รูปซ้ายมือสุดก็จะเป็นกรณีที่ผู้ป่วยเป็นแบบเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดนะครับก็ เปิดแสงส่องไว้อย่างนี้เลยผู้ป่วยหนีไปไหนไม่ได้อยู่แล้วนะพักผ่อนพักฟื้นอยู่นะก็รับแสงไปดังนั้นการรับแสงก็ต้องรับแสงทางดวงตานะครับก็ไม่ใช่นอนหลับก็จะรับแสงได้น้อยนะครับถัดมาก็จะเป็นชุดต้นแบบนะครับที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับก็ก็ใหญ่กว่า เอ สี่ หน่อยนึงนะครับก็มีชุดควบคุมเปิดความสว่างเท่าไหร่นะระยะเวลาเท่าไหร่อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ที่มีขายในที่สหรัฐอเมริกานะครับก็เห็นว่าสีอุณหภูมิสีของแสงก็ต่างกันนะอันนี้เป็น warm white อันนี้ก็เป็น cool white ละครับอันนี้ก็มีงานวิจัยอยู่นะครับว่า ความสว่างใช้เท่าไหร่บ้างนะครับ ห้าพัน ลักซ์นะระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับสองชั่วโมงนะก็มีหลากหลายงานวิจัยที่ทำออกมาหมื่นลักซ์ก็มีนะครับ สองพันห้าร้อย ก็มี แต่ถ้าเกิดความสว่างน้อยเนี่ย ระยะเวลาที่ต้องใช้ก็ต้องนานนิดนึงสองชั่วโมงนะครับผู้ผู้ป่วยก็นั่งอ่านหนังสือนะครับนั่งอ่านหนังสือทำอะไรไปได้นะทำกิจกรรมอื่นๆต่อไปครับทำครัวทำอะไรก็เปิดให้ไม่มีความสว่างประมาณนี้อยู่นะครับ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น ลักซ์นะ หนึ่งหมื่น ลักซ์ในช่วงเท่าไหร่โดยทั่วไปก็ ทำการบำบัดในตอนเช้านะครับก็อันงานวิจัยอื่นๆนะครับก็ หนึ่งหมื่น ลักซ์นะครับนี่ color temp ประมาณ ห้าพัน นะครับความสว่างนี่หมื่นหมื่นหมื่น หกพันถึงแปดพันนะครับก็มีระยะเวลาอยู่ ทั่วไปก็ทำตอนกลางคืน งานวิจัยส่วนมากก็จะมาจากพวกยุโรปพวกสหรัฐอเมริกาซึ่งมีอาจจะมีแสงไม่ค่อยเยอะหนักเหมือนบ้านเรานะครับแต่บ้านเราเองเราก็ มีโอกาสที่ พอแดดข้างนอกสว่างหรือร้อนมากแรงมากเราก็ไม่ค่อยได้ออกไปเจอแดดข้างนอกนะครับแต่ตอนเช้าเช้าหรือตอนเย็นก็จะดีกว่านะครับแต่ก็ยังอย่างที่กล่าวไว้ก็คือมีบางประเภทที่มีผู้ คนบางประเภทที่อาจจะไม่ได้เจอแสงมากนักนะเพราะนั้นก็ต้องมีการช่วยเหลือนะก็เลยมีการบำบัดเกิดขึ้นนะครับ เพราะนั้นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยการบำบัดการใช้งานต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวรอทีมหมอนะครับทางผู้อธิบายให้อีกทีนึงครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ก็ผมจะมาพูดถึงเรื่องการใช้ แสง Light therapy ในการรักษาโรคทางด้านการนอนหลับนะครับ โดยโรคที่ผมจะพูดถึงหลักๆก็คือโรคในกลุ่มที่ชื่อว่า Circadian Rhythm Sleep-Wake Disorder นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยอาจจะประมาณว่า โรคความผิดปกติความแปรปรวนของนาฬิกาในร่างกายนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังก่อนว่าปกติแล้วการนอนหลับเนี่ยจะถูกควบคุมโดยกลไกสองกลไกด้วยกันนะครับหรือสอง process process แรกหรือว่า process S เนี่ย ก็คือ homeostatic system นะครับหรือว่าเป็น sleep drive หรือ sleep hunger ยิ่งคุณอดหลับอดนอนมากเท่าไหร่ก็จะทำให้คุณรู้สึกง่วงมากเท่านั้น ซึ่ง process นี้อาจจะทำงานร่วมกับ process C หรือว่า circadian system หรือว่าพูดง่ายๆคือเหมือนว่าเป็นนาฬิกาในร่างกายหรือ internal clock นะครับ แบบที่กล่าวไปแล้วว่า process S เนี่ยก็คล้ายๆกับ sleep hunger ยิ่งอดหลับอดนอนมากเท่าไหร่ยิ่งตื่นนานเท่าไหร่ก็ยิ่งง่วงมากเท่านั้นตรงไปตรงมา ในขณะที่ process C เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นนาฬิกาในร่างกายที่ทุกคนเนี่ยมีนาฬิกาในร่างกาย ที่จะเดินอยู่เหมือนเหมือนกัน เอ่อ คือนาฬิกาในร่างกายเนี่ยจะเดิน แตกต่างกันไปนะครับโดยเฉลี่ยโดยทั่วไปเนี่ยนาฬิกาในร่างกายเราเนี่ยจะเดินครบหนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่จุดสอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งนาฬิกาในร่างกายของเราเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าเราหลับตื่นเมื่อไหร่นะครับแต่ไม่ใช่เฉพาะการหลับการตื่นอวัยวะต่างๆในร่างกายก็มีนาฬิกาเหมือนกัน ซึ่งจะถูกควบคุม จากสมองส่วนไฮโปทาลามัส ที่เป็น suprachiasmatic nucleus นะครับ โดยแบบที่กล่าวแล้วว่า สอง process เนี่ย จะทำงานร่วมกันเพื่อทำให้คนนั้นหลับหรือตื่นนะครับ ข้างบนเนี่ยก็คือ sleep load ข้างล่างเนี่ยคือเป็น circadian system แล้วตรงกลางเนี่ยที่เส้น W จะเป็นผลรวมของทั้งสอง system นี้ ไอ้ตรงล่างเนี่ยเป็น นาฬิกา ก็คือ ผลรวมของมันเนี่ยจะทำให้คนเรามีการหลับการตื่นที่เวลาแตกต่างกันไปนะครับ ทีเนี้ยแบบที่กล่าวไปว่า นาฬิกาในร่างกายของเราเนี่ยเดิน ยี่สิบสี่จุดสอง ชั่วโมง แต่ว่าโลกเราเนี่ยหมุนที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งมันก็ต้องมีปัจจัยบางอย่างที่ช่วยในการเขาเรียกว่า entrain ทำให้การหลับการตื่นหรือการทำงานของร่างกายในร่างกายเนี่ย synchronize เข้ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดย ตัวปัจจัยที่จะปรับการทำงานของนาฬิกาในร่างกายได้เนี่ย ภาษาแพทย์เราเรียกว่าเป็น zeitgeber นะครับ โดย zeitgeber ที่สำคัญที่สุดก็คือแสง zeitgeber อื่นก็เช่นกิจกรรมการทานอาหาร การรับประทานอาหาร การมี social interaction นะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวต้อง พูดให้ฟังคร่าวๆก่อน เกี่ยวกับเรื่อง การหลับการตื่นแล้วก็อุณหภูมิร่างกาย แกนแนวนอนเนี่ยเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เวลานาฬิกานะครับ แล้วก็ ไอ้ตรงเส้นประๆตรงกลางเนี่ยคือ sleep propensity ก็เห็นว่าอันนี้เป็นคนโดยทั่วๆไปอาจจะแบบเริ่มง่วงแล้วก็หลับประมาณสักใกล้ๆเที่ยงคืน แล้วก็หลับไปสักประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมง แล้วก็ตื่นตอนเช้า แล้วก็จะเห็นว่า ปกติก่อนที่เราจะหลับเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมงจะมีการหลั่งของเมลาโทนิน ในขณะที่ core body temperature เนี่ยอุณหภูมิในร่างกายเนี่ย พอเราเริ่มหลับอุณหภูมิร่างกายจะเริ่มลดลง จนอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ย ที่ตำแหน่งประมาณ สอง ชั่วโมงก่อนเวลาที่จะตื่นตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญมากนะครับ เรียกว่าเป็น core body temperature mean หรือ ซี บี ที mean ทีเนี้ยไอ้ นาฬิกาในร่างกายที่เกริ่นไปว่ามันถูกควบคุมโดยสมองส่วนที่เรียกว่าเป็น hypothalamus นะครับ โดย suprachiasmatic nucleus เนี่ยจะอยู่ที่ hypothalamus แล้วก็แสงเนี่ยที่มาตกกระทบกับ retina เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้า แล้วส่งไปที่ suprachiasmatic nucleus เพื่อที่จะ มีการควบคุมมีการหลั่งของสารที่ควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นไปตาม ยี่สิบสี่จุดสอง ชั่วโมงนะครับ ทีเนี้ยแสงมีบทบาทยังไง ก็อันนี้เป็นกราฟที่สำคัญที่สุดเลยของ presentation นี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจก่อนว่าแกนในแนวนอนเนี่ยเป็นเวลาเวลาที่คนคนนั้นเนี่ยหลับนะครับ ไม่ใช่เป็น clock time ไม่ใช่เวลาตามนาฬิกา โดยเลขศูนย์เนี่ยก็คือเป็นเวลาที่คนนั้นเริ่มหลับ เป็น habitual sleep time แล้วคนนี้ตื่นที่เลขแปดคือนอนประมาณแปดชั่วโมง แล้วก็อันนี้จะมีเส้นแบ่งตรงกลางตามแนวนอน โดยอะไรก็ตามที่อยู่เหนือเส้นนี้ไปเนี่ยจะเอ่อเป็นการ advance ก็คือจะทำให้การ นอนหลับการตื่นเนี่ยเร็วขึ้น ส่วนทางด้านล่างของเส้นนี้จะ delay หรือว่าทำให้การหลับการตื่นเนี่ยช้าลงนะครับ โดยจะเห็นว่าการ expose ต่อแสงเนี่ย สมมุติว่าถ้ามีการ expose ต่อแสงในเวลาที่ใกล้นอน เช่นตำแหน่งนี้ สอง ชั่วโมงก่อนเวลานอนลบสองเนี่ย จะเห็นว่ามันจะตกอยู่ทางฝั่งของ delay เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้เนี่ยได้เอ่อ expose ต่อแสงในช่วงนี้ก็จะทำให้การนอนหลับเนี่ยช้าไป การตื่นก็จะช้าไป ซึ่งความลึกความสูงของกราฟเนี่ยก็เป็นการบอก magnitude ของ effect นะครับ ในขณะที่ถ้า หลังเวลา core body temperature min เนี่ย ถ้ามีการ expose ต่อแสงในช่วงนั้นเนี่ย จะเห็นว่าจะมีการ ทำให้เกิดการ advance อยู่ในฝั่ง advance หรือว่าทำให้การนอนการตื่นเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ ก็จำการนี้ดีๆนะครับ ก็โรคในกลุ่มนี้เอ่อ Circadian Rhythm Sleep Wake Disorder เนี่ย เอ่อจะมีเช่นเอ่อ Delay Sleep Wake Phase Disorder Advanced Sleep Wake Phase Disorder Irregular Sleep Wake Rhythm Disorder แล้วก็ Non twenty-four hour เอ่อ Sleep Wake Rhythm Disorder นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง เอ่อตัวอย่างเช่นรูป A เนี่ยคือทุกรูปเนี่ยจะมีมีแถบสีดำทึบเนี่ยข้างบนเป็นการบอกว่าเป็นเวลานอนที่คนส่วนใหญ่ปกตินอนกัน แต่ว่าแต่ละแถวเนี่ยคือเอ่อเวลาในแต่ละวันเนี่ย คือรูป A เอ่อคนไข้ A เนี่ยจะเห็นว่าเวลานอนของเขาคือเส้นเอ่อทึบที่ทึบลงมาน้อยลงมาหน่อยเนี่ยจะว่าเขาเข้านอนเร็วกว่าปกติ เช่นคนไข้อาจจะเข้านอนสักสองทุ่มสามทุ่มแล้วตื่นมาตีสองตีสาม แบบเนี้ยก็คือเขาเรียกว่าเป็น Advanced Sleep Wake Phase Disorder นะครับ จะพบในผู้สูงอายุ รูป B เนี่ยเห็นว่าคนไข้เนี่ยเข้านอนในแต่ละวันเนี่ยช้ากว่าคนเอ่อปกติทั่วไปนะครับ พวกนี้จะเป็นนกฮูกคืนหรือ night owl หรือว่าจะเจอในเด็กมหาลัย หรือภาษาแพทย์เรียกเป็น delay sleep wake phase disorder นะครับ ทีนี้ไปดูรูป D รูป D เนี่ยจะเห็นว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยคนไข้นั้นนอนเป็นหลายหลายครั้งแต่ละครั้งเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงนะครับ แบบนี้จะเจอในคนไข้ที่เป็น dementia ในการรักษากลุ่มที่เป็น night owl เนี่ยแสงมีบทบาทยังไง ก็คือเอ่อ แสงเนี่ยแบบที่ night owl เนี่ยเขานอนดึกใช่ไหมครับ แต่ว่าเราอยากที่ให้เขากลับมานอนเวลาที่ใกล้เคียงกับคนทั่วไป เพราะว่าถ้าเขานอนเอ่อร่างกายของเขานาฬิกาเขาให้นอนให้เขานอนดึกตีสามตีสี่แล้วเขาตื่นสิบโมงเช้าเขาอาจจะไปเรียนไปทำงานแปดโมงเช้าไม่ทันอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของเราเนี่ยต้องการที่จะเนี่ยเอ่อทำให้การนอนการตื่นเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นจากรูปจากกราฟเนี่ยเอ่อกลุ่มที่เป็น night owl หรือว่า delay sleep เอ่อ wake phase disorder เนี่ยก็ควรที่จะรับแสงหลังจากที่ตื่นนอนมานะครับ ซึ่งเราก็แนะนำให้รับแสงหลังจากที่ตื่นนอนเนี่ย ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง ส่วนความเข้มข้นของแสงกี่ลักซ์เนี่ยก็แต่ละ study ก็แตกต่างกันไปนะครับ ในขณะที่ กลุ่มนี้ก็ไม่ควรที่จะ expose ต่อแสงในช่วงก่อนนอน เพราะจะทำให้เกิดการ delay ของการนอนออกไปนะครับ ส่วนกลุ่มที่เป็น advanced sleep wake phase disorder เนี่ย ในผู้สูงอายุเนี่ย จุดประสงค์เนี่ยเราต้องการที่จะอยากเขาอาจจะอยากที่นอนดึกขึ้น เพราะว่าเขาจะมีปัญหาว่าเขาตื่นเร็วไปตีสองตีสามตื่นมาท้องฟ้ามืดอยู่ไม่รู้จะทำอะไร เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ ต้องให้แสงในช่วงก่อนเวลาเข้านอน เพราะมันจะทำให้ตกอยู่ในขาที่เป็น delay จะทำให้การนอนของเขาเนี่ยช้าลง การตื่นช้าลงไปเรื่อยครับ ในขณะที่ อาจจะ ให้พยายามหลีกเลี่ยงแสงในช่วงนี้ แต่ว่าในความจริงอาจจะเป็นไปได้ยาก นะครับแล้วก็แสงที่เขาแนะนำกันเนี่ยจริงๆเอ่อเขาแนะนำประมาณ ห้าพัน ลักซ์ สองชั่วโมงตอนคืนนะครับในกลุ่มนี้ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกที่เป็น dementia ที่เป็นมีหลับเป็นขยักเล็กๆไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยแสงการให้แสงตอนเช้าก็ช่วยทำให้การหลับดีขึ้นการหลับ ตอนคืนเป็น รวมกันครั้งเดียวกันแล้วก็ทำให้ระหว่างวันเนี่ยตื่นมาสดชื่นขึ้นนะครับ นอกจากนี้การใช้แสงเนี่ยก็ยังช่วยในการรักษาพวกกลุ่มคนที่ทำงานเป็นกะ โดยรับแสงมากๆในระหว่างที่ทำงานกะทำให้ตื่นมากขึ้นนะครับ มีที่ใช้ในโรคของเอ่อ jet lag disorder ด้วยแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งคือ non twenty-four hour sleep wake disorder นะครับครับก็ขอจบแค่นี้ครับ